หน้า 20 3 เติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่าในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ สังเกตดีๆ โจทย์ข้อนี้ไม่ต้องคำนวณเช่นเดิมค่ะจากหน้า 19 ที่ผ่านมานะคะนักเรียน ให้เราสังเกตนะคะว่า ตัวตั้งหรือตัวหารนะคะที่เป็นจำนวนเดียวกันเดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 1 เลยค่ะ 54 หารด้วย 6 มากกว่าหรือน้อยกว่า 54 หารด้วย 5 ในข้อที่ 1 นะคะ ตัวอะไรที่เป็นจำนวนเดียวกันหรือเหมือนกันคะนักเรียนตัวอะไรเอ่ย54 กับ 54 54 เรียกว่าตัวตั้งนั่นเองค่ะโอเคถ้าตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกันเราก็ต้องมาพิจารณาที่ตัวหารค่ะถ้าตัวหารมากกว่าผลหารจะน้อยกว่า6มากกว่า 5 ใช่ไหมคะแสดงว่าผลหารจะน้อยกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบน้อยกว่าค่ะต่อไปค่ะข้อที่ 2 40 หารด้วย 6 มากกว่าหรือน้อยกว่า 40 หารด้วย 8 นะคะสังเกตค่ะ40 ข้างซ้ายกับ40 ข้างขวานะคะเป็นจำนวนเดียวกันนะคะตัวอะไรคะ40เรียกว่าตัวอะไรตัวตั้งนะคะตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกันเราก็จะมาพิจารณาที่ตัวอะไรเอ่ยตัวหารค่ะถ้าตัวหาร6มากกว่าหรือน้อยกว่า8 6น้อยกว่า8นะคะถ้าตัวหารน้อยกว่าผลหารจะมากกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบมากกว่าค่ะข้อที่3ค่ะ49หารด้วย7มากกว่าหรือน้อยกว่า63หารด้วย7ค่ะในข้อที่3นี้ค่ะให้นักเรียนสังเกตว่าตัวอะไรที่เหมือนกันหรือเป็นจำนวนเดียวกันตัวอะไรคะตัวหารนั่นเองตัวหารของเราคือ7ค่ะตัวหารเป็นจำนวนเดียวกันนะคะทีนี้เราก็มาพิจารณาที่ตัวตั้งค่ะถ้าตัวตั้ง49น้อยกว่า63นะคะผลหารก็จะน้อยกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบน้อยกว่าค่ะต่อไปค่ะข้อที่4ค่ะ26หารด้วย3มากกว่าหรือน้อยกว่า29หารด้วย3ข้อนี้ตัวอะไรคะที่เป็นจำนวนเดียวกันตัวหารของเราคือ3ถ้าตัวหารเป็นจำนวนเดียวกันเราจะมาพิจารณาที่ตัวตั้งค่ะตัวตั้งนะคะ26น้อยกว่า29นะคะถ้าตัวตั้งน้อยกว่าผลหารก็จะน้อยกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบน้อยกว่าค่ะต่อไปข้อที่5ค่ะ16หารด้วย4นะคะมากกว่าหรือน้อยกว่า16หารด้วย8ดูเลยค่ะ ตัวไหนคะที่เป็นจำนวนเดียวกัน ตัวตั้งนั่นเองค่ะ ตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกันนะคะ ถ้าตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกัน เราจะมาพิจารณาที่ตัวหาร 4 น้อยกว่า 8 นะคะ ถ้าตัวหารน้อยกว่าผลหารจะมากกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบมากกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปในข้อที่ 6 ค่ะ 39 หารด้วย 8 มากกว่าหรือน้อยกว่า 24 หารด้วย 8 ค่ะ ข้อนี้ มี 8 ที่เหมือนกันนะคะ 8 8 8 เราเรียกว่าอะไรเอ่ย 8 เราเรียกว่าตัวหาร ถ้าตัวหารเป็นจำนวนเดียวกันนะคะ เราก็จะมาพิจารณาที่ตัวตั้งค่ะนักเรียน 39 มากกว่า 24 ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าตัวตั้งเนี่ยมากกว่าผลหารก็จะมากกว่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบมากกว่าค่ะ เรียบร้อยค่ะ ข้อ 4 ค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ สังเกตดีๆ โจทย์ข้อนี้มีหลายคำตอบ ให้นักเรียนเลือกคำตอบเพียงจำนวนเดียวนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ 40 หารด้วย 5 มากกว่าจำนวนใดหารด้วย 5 ค่ะ เราก็ใช้เทคนิคเดิมเลยค่ะ เราก็ดูว่าตัวไหนเท่ากันเรามาดูกันเลยค่ะ ตัวอะไรที่เหมือนกันจำนวนใดที่เหมือนกันอยู่คะ5ตัวหารของเราเป็นจำนวนเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะไปพิจารณาที่ตัวตั้งค่ะคำตอบคือมากกว่า 40 มากกว่าจำนวนใดนักเรียนไล่ตอบได้ตั้งแต่ 39 38 37 36 35 นะคะ ไล่ลดลงมาเรื่อยๆเลยคุณครูแอมจะขอเลือก 40 มากกว่า 20 แล้วกันค่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อ 2 ต่อกันเลยค่ะจำนวนใดหาร 8 น้อยกว่า 32 หารด้วย 8ข้อนี้นะคะ ตัวหารเป็นจำนวนเดียวกันนะคะ ถ้าตัวหารเป็นจำนวนเดียวกัน ทีนี้เราก็จะมาพิจารณาตัวตั้งค่ะตัวตั้งจำนวนใดน้อยกว่า 32 เลือกเลยค่ะนักเรียน ก็ได้ตั้งแต่ 31 30 นะคะ 29 28 27 26 25 นะคะ ไปจนถึงเท่าไหร่เลย 1ไปจนถึง 1 เลยนะ เพราะฉะนั้นคุณครูแอมจะขอเลือก 8 แล้วกันค่ะนะคะ ถ้าตัวตั้งน้อยกว่านะคะ ผลหารก็จะน้อยกว่าตามไปด้วยนั่นเองค่ะนะคะ อันนี้ในกรณีที่ตัวหารนะคะเป็นจำนวนเดียวกันนะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 3 ค่ะ 21 หารด้วย 7 นะคะ น้อยกว่า 21 หารด้วยจำนวนใดนะคะข้อที่ 3 สังเกตเห็นอะไรคะ สังเกตว่าตัวที่เป็นจำนวนเดียวกันคือตัวตั้งค่ะ ตัวตั้งของเราคือ 21 ค่ะ ถ้าตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกันนะคะตัวหารตรงนี้นะคะ ตัวหารน้อยกว่า ผลหารจะ มากกว่า ตรงนี้ ถ้าตัวหารมากกว่าผลหารจะน้อยกว่านักเรียนดูตรงนี้ค่ะ ผลหารของเราตรงนี้นะคะ คือน้อยนะคะ น้อยกว่าเพราะฉะนั้นนะคะ ดูที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้น้อยกว่าตรงนี้ จะต้องเติมตัวเลขอะไรคะ เติมตัวเลขอะไรคะ เติมอะไรก็ได้ได้ตั้งแต่ 6 5 4 3 2 1ครูแอมขอเติมเลข 3 แล้วกันนะคะ โอเค ข้อ 4 ค่ะ 36 นะคะ หารด้วยจำนวนใดมากกว่า 36 หารด้วย 6 ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ตัวตั้งเป็นจำนวนเดียวกันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาพิจารณาที่ตัวหารค่ะ ผลหารของเราคือมากกว่านะคะ ถ้าผลหารมากกว่าตัวหารจะต้องน้อยกว่าค่ะ อะไรที่น้อยกว่า 6 คะ อะไรที่น้อยกว่า 6 เอ่ย ครูแอมได้ตั้งแต่ 5 4 3 2 1ครูแอมเขียน 2 ได้ไหมคะ ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้อที่ 5 ต่อกันเลยค่ะจำนวนใดนะคะ หารด้วย 9 น้อยกว่า 30 หารด้วย 9ให้นักเรียน สังเกตค่ะว่าตัวหารเป็นจำนวนเดียวกันตัวหารของเราคือ 9 นะคะ ทีนี้เราก็จะมาพิจารณาที่ตัวตั้งค่ะ เงื่อนไขคือถ้าตัวตั้ง มากกว่าผลหารก็จะมากกว่า ถ้าตัวตั้งน้อยกว่าผลหารก็จะน้อยกว่า แต่เราก็มาดูตรงนี้ค่ะคำตอบของเราคือน้อยกว่า ฉะนั้นจำนวนใดที่น้อยกว่า 30จำนวนใดที่น้อยกว่า 30 คะก็ได้ตั้งแต่ 29 28 27 26 25 24 23 22 21 20 นะคะ ไปเรื่อยๆเลยจนลดไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง 1ครูแอม ขอเขียนเลข 9 ได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ย ได้นะคะ9นะ โอเค ต่อไป ข้อที่ 6 ค่ะ 23 หารด้วย 4 มากกว่า 23 หารด้วยจำนวนใดสังเกตเลยค่ะ 23 นะคะ เป็นตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งเนี่ยเป็นจำนวนเดียวกัน ทีนี้ เราก็จะมาพิจารณาที่ตัวหารแต่ก่อนที่จะพิจารณาที่ตัวหารดูก่อนค่ะ ผลหารของเราคืออะไรคะ ผลหารของเราคือมากกว่านะคะ ถ้าผลหารมากกว่า ตัวหารจะต้องน้อยนะคะ4น้อยกว่าอะไรคะ4น้อยกว่าอะไร4น้อยกว่าจำนวนใดนะคะ4น้อยกว่าจำนวนใดคะนักเรียน จำนวนใดคะ นี่ก็ตอบได้ตั้งแต่ 5 6 7 8 9 10 นะคะเลือกมากันครูแอมขอเลือก 6 ค่ะ โอเค สำหรับหน้านี้ก็เรียบร้อยค่ะ